สวัสดีค่ะ พบกับพี่อุ๊นะคะ ที่ช่องวาดรูปง่ายๆ สไตล์พี่อุ๊นะคะ วันนี้ค่ะเราก็จะมาวาดรูปตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักนะคะ บนเตาแพนเค้กของเราเหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ ก่อนที่เราจะมาวาดตัวการ์ตูนน่ารักกันนะคะ เรามา checklist กันก่อนนะคะ ว่าอุปกรณ์ของเราเตรียมพร้อมแล้วหรือยังนะคะ
อุปกรณ์ที่เราต้องมีนะคะ ก็เตาแพนเค้กนะคะ ไม้พายยางซิลิโคนค่ะ แป้งแพนเค้กผสมสีผสมอาหารใส่ขวดให้เรียบร้อยนะคะ จานสำหรับใส่แพนเค้กที่เราวาดเสร็จแล้วนะคะ และที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือแบบการ์ตูนที่น้องๆต้องการจะวาดนะคะ ถ้าน้องๆเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาวาดแพนเค้กการ์ตูนกันเลยค่ะ มาเริ่มกันค่ะน้องๆ วันนี้พี่อุ๊จะสอนวาดแพนเค้กเป็นรูปขนมเค้กมัฟฟินนะคะ มาเริ่มกันค่ะ อันดับแรกนะคะ มาเตรียมแป้งแพนเค้กผสมสีผสมอาหารนะคะ มีสีดำ สีส้ม สีเหลืองนะคะ ใส่ขวดไซส์ ห้าสิบมิลลิลิตร ใช้หัวบีบสีดำนะคะ ต่อมาค่ะ ก็มีสีชมพู สีเขียว แล้วก็สีฟ้านะคะ สีจะ colorful นิดนึงนะคะ แล้วที่ขาดไม่ได้ก็แป้งแพนเค้กแบบไม่ผสมสีนะคะ ใส่ขวดไซส์ใหญ่เตรียมไว้ให้เรียบร้อยนะคะ มาดูเตาแพนเค้กกันค่ะ พี่อุ๊ใช้เตาแพนเค้กอันนี้นะคะ เป็นเตาไฟฟ้ายี่ห้อ Fryer King นะคะ พี่อุ๊เสียบปลั๊กไว้แล้วไฟเข้านะคะ แต่สวิตช์ยังอยู่ตรงศูนย์นะคะ เพื่อที่เตาจะได้ยังไม่ร้อนนะคะ เราก็จะวาดได้สะดวกนะคะ ไม่ต้องกังวลเรื่องร้อนมือนะคะ เริ่มกันค่ะ ใช้แป้งแพนเค้กผสมสีดำนะคะ ลากเส้นโค้งครึ่งวงกลมนะคะ อันอ้วนๆใหญ่ๆลงไปแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็วาดเส้นโค้งขยักแบบที่พี่อุ๊กำลังวาดแบบนี้เลยด้านล่างนะคะ จะดูคล้ายๆเส้นโค้งต่อกันหลายๆเส้นนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ คราวนี้เราจะวาดถ้วยมัฟฟินด้านล่างนะคะ ลากเส้นตรงทะแยงลงมาค่ะ สองข้าง และลากเส้นตรงบรรจบกันแบบนี้นะคะ เป็นแนวนอน ก็จะได้ถ้วยด้านล่างแล้วนะคะ คราวนี้เรามาเริ่มลงสีกันเลยนะคะ พี่อุ๊เอาสีเขียวลากเป็นเส้นตรงด้านในทำเป็นลายของอ่าถ้วยมัฟฟินนะคะ แล้วก็ใช้สีเขียวจุดลงไปเลยนะคะ แล้วที่เหลือก็ใช้สีอื่นๆเลยค่ะ จุดทำเป็นลายเหมือนเป็นชิ้นช็อกโกแลตบนมัฟฟินของเรานะคะ เขาเรียกชิ้น ช็อกโกแลตเคลือบสีแบบเรนโบว์ใช่ไหมคะ และพี่อุ๊ก็ใช้สีส้มนะคะ ระบายถ้วยมัฟฟินด้านล่างนะคะ น้องๆสามารถจะใช้สีได้ตามชอบเลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้สีตามพี่อุ๊นะคะ แต่ที่พี่อุ๊แนะนำให้ใช้หัวบีบสีดำ เพราะว่าหัวมันใหญ่นะคะ ก็จะบีบได้ง่ายนะคะ การวาดแพนเค้กนะคะ ก็เป็นกิจกรรมงานศิลปะอีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่จะช่วยเสริมสร้างจินตนาการ แล้วก็ช่วยทำให้น้องๆเนี่ยผ่อนคลายด้วย แล้วก็พัฒนาความคิดสร้างสรรค์ด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ พี่อุ๊ก็แนะนำอยากให้เป็นกิจกรรมวันหยุดในครอบครัวนะคะ และพี่อุ๊ก็ใช้สีชมพูค่ะ เป็นมัฟฟินสีชมพูด้านบนนั่นเองนะคะ ค่อยๆระบายไปค่ะ ระหว่างที่น้องๆกำลังระบายลงสีแพนเค้กของเรานะคะ ก็ยังไม่ต้องไปทำอะไรกับเตาไฟฟ้าของเราเลยนะคะ ปล่อยไว้แบบนั้นเลยนะคะ ตอนนี้เตาก็จะยังไม่มีความร้อนนะคะ คุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องกังวลนะคะ สีสันเริ่มสดใสมากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมคะ สีผสมอาหารที่ใช้เนี่ยพี่อูแนะนำให้ใช้สีผสมอาหารแบบฟู้ดเกรดนะคะ เพราะแพนเค้กของเราเนี่ยเวลาวาดเสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถนำไปรับประทานได้นะคะ จึงแนะนำให้เลือกใช้สีผสมอาหารฟู้ดเกรดแบบดีๆเลยนะคะ จะได้รับประทานได้สบายใจนะคะ น้องๆคนไหนนะคะ ไปฝึกวาดตามแล้วเนี่ยก็ลองส่งภาพมาให้พี่อูดูบ้างก็ได้นะคะ หรือถ้าใครเนี่ยมีตัวการ์ตูนตัวไหนอยากให้พี่อูวาดนะคะ ก็บอกพี่อูมาได้นะคะ ถ้าพี่อูพอจะวาดได้นะคะ พี่อูก็จะวาดให้ดูนะคะ สุดท้ายพี่อูขอตัดขอบอีกครั้งหนึ่งด้วยสีชมพูนะคะ เห็นไหมคะ พอว่าใกล้จะเสร็จแล้วเนี่ย ชิ้นงานสดใสมากเลย เป็นมัฟฟินสีชมพูนะคะ อ่า พอเสร็จแล้วต่อมานะคะ คราวนี้เราจะไปเปิดสวิตช์เตาแพนเค้กไฟฟ้าของเรานะคะ จากศูนย์ตรงนี้ให้อยู่ตรงไลท์ ไฟเข้าแล้วนะคะ สัญลักษณ์ไฟสีเขียวขึ้นแล้ว ตอนนี้เตาจะเริ่มมีความร้อนแล้วนะคะ ก็จะรอแป๊บหนึ่งค่ะ ให้แพนเค้กสุก ฟองอากาศขึ้นเต็มแบบนี้คือสุกแล้วนะคะ ก็ระบายแป้งแพนเค้กแบบไม่ผสมสีค่ะ ทับลงไปอีกหนึ่งรอบ เทคนิคนี้จะทำให้แป้งเนี่ยหนาขึ้นนะคะ กลับด้านได้ง่าย แล้วก็อร่อยมากขึ้นด้วย เพราะว่าแพนเค้กเนี่ยจะมีชิ้นที่หนาขึ้นนั่นเองนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มมีกลิ่นหอมออกมาแล้วนะคะ ใครลองไปทำจะรู้เลยว่าแพนเค้กเวลาใกล้สุกเนี่ยหอมมากๆจริงๆนะคะ นี่แป้งสุกแล้วนะคะ เพราะว่าฟองอากาศขึ้นเต็มแล้วนะคะ ก็ค่อยๆกลับด้านค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แพนเค้กมัฟฟินสีสันสดใสน่ารักของเรานะคะ อุปกรณ์ต่างๆ พี่อูแปะลิงก์ไว้หน้าคลิปนี้ในช่อง TikTok ของพี่อูแล้วนะคะ ใครอยากสั่งซื้ออุปกรณ์ไปทำตามเชิญได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ